สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อ
สวัสดีครับ
สาม เหตุผลทำไมต้องพัฒนาสูตรที่บริษัทปริยวิทย์นะคะ มีอะไรบ้างคะน้องโย
ข้อแรกเลยนะครับผมบริษัทปริยวิทย์ของเรานะครับมีทีม อาร์ ดี หลากหลายท่านเลยนะครับแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยมีความชำนาญที่แตกต่างกันเลยนะครับอย่างเช่นถ้าลูกค้าสนใจที่จะพัฒนาในเรื่องของสกินแคร์นะครับเราก็มี อาร์ ดี ที่เก่งในเรื่องของสกินแคร์นะครับผมสามารถที่จะออกแบบแนวสกินแคร์ได้อย่างหลากหลายเลยหรือว่าต้องการ
อืม
texture แบบไหนเนี่ยสามารถออกแบบได้เลย อย่างที่สองนะครับผมเรามี อาร์ ดี ที่ชำนาญในเรื่องของเครื่องสำอาง ใครที่สนใจจะทำในเรื่องของ
ว้าว
blush on lipstick หรือว่าสีต่างๆในการตกแต่งนะครับผมแป้งรองพื้นเนี่ยเราก็มีทีม อาร์ ดี ที่เก่งในด้านนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นทีม อาร์ ดี ที่เก่งในเรื่องของ hair care นะครับผมแล้วก็พวกแบบ surfactant ต่างๆนะครับอย่างเช่นอยากได้แชมพูครีมนวดหรือว่าเซรั่มในเรื่องของการแบบบำรุงหนังศีรษะก็มีเหมือนกัน
อือหือ
หรือต้องการผลิตภัณฑ์ที่เน้นเฉพาะในเรื่องของการทำความสะอาดอย่างเช่นสบู่เหลวสบู่ก้อนหรือว่าสบู่แบบไหนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากับเราได้เลยนะครับเพราะว่า อาร์ ดี ของเราเนี่ยมีหลากหลายคนเลยนะครับผม
โหแค่ข้อแรกก็น่าสนใจแล้วนะคะ แล้วข้อสองนะคะ
อย่างที่สองนะครับผมอย่างปัจจุบันนะครับเทรนด์ของเครื่องสำอางเนี่ยไปไกลกันมากเลยนะครับการแข่งขันของการแบบขายเครื่องสำอางเนี่ยมันก็เยอะแล้วก็สูงนะครับผมเราเนี่ยได้ทำการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับผมส่งได้อย่างเร็วมากๆเลยนะครับอย่างเช่นถ้าลูกค้ามาพัฒนากับเราปุ๊บภายในประมาณเจ็ดวันเนี่ยเราสามารถที่จะส่งผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าทดลองได้เลยนะครับ
อือหือ ใช่ค่ะ เพราะว่าในมุมมองของเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็คือจะอยากได้สินค้าเร็วๆอย่างเงี้ยเนาะรีบขายรีบปังเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วข้อสามนะคะ
ใช่ แล้วก็ข้อที่สามนะครับผมในกลุ่มของลูกค้าที่มาพัฒนาสูตรหรือว่าลูกค้าที่ผลิตนะครับเราจะมี อาร์ ดี อยู่ในกลุ่มนะครับลูกค้าจะสามารถที่จะสอบถามหรือว่าขอคำปรึกษาได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสูตรต่างๆหรือว่าในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านะครับอย่างเช่นสารสกัดตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรสามารถที่จะทำการตลาดแบบโปรโมทแบบไหนบ้างก็สามารถที่จะปรึกษากับทีม
อืม
อาร์ ดี ของเราโดยตรงได้เลยครับ
นอกจากจะมี อาร์ ดี อยู่ในกลุ่มแล้วนะคะ ทุกแบรนด์จะดูแลเองโดยเจ้าของโรงงานเลยค่ะ รับรองว่าบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทำแบรนด์นะ สามารถทักมาได้เลย เดี๋ยวบุ้งจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ